2 ปีเต็มๆครับ มาเจอกันสนามแห่งนี้นะครับ
เอาละครับก็มาดูว่าลู่ที่หนึ่งเนี่ย
เอาละครับ
กระเบนธงลายแห่งภาคตะวันออกในนามของเจ้าแม่ประดูทอง ต้องมาเจอกับราชสีห์ในนามของ ปอปานนำโชค
ปัญญา ปอปาปอนำโชคจากปทุมธานีครับใจถึงก็ไปถึงครับ
และ โอ้ยอินทรีร้ายจากภาคอีสานในนามของสอนพายวาดบึงการ
เอาละครับมาเจอกันสนามแห่งนี้สนามกลางๆครับที่ศรีสะเกษมาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นใครครับชิงแชมป์ครับประเภทเรือยาวใหญ่55ฝีพาย
จับตาดูครับใครท้อง9 เดือนใกล้คลอดให้หลบไปอยู่ข้างหลังแล้วมองตามง่ามนิ้ว
<laughs> โอ้โห
ใครเข้าห้องน้ำอยู่รีบสลัดสลัดระวังซิปมันหนีบแล้วมาที่ขอบสนาม
ไอ้ยะ
เอาละครับเพราะว่าไม่ธรรมดาเที่ยวนี้เจ้าแม่ประดูทองกองทัพเรือ
ครับมาเจอใครไม่เจอครับมาเจอคู่รักคู่แค้นตลอดกาล
บอกว่า
ครับ
หลังจากเก็บเรี่ยวเก็บแรงบอกว่าเที่ยวนี้สำคัญขอมาเจอในเที่ยวนี้ เจอกับปอปานำโชคถึงเรียกว่าบรรจุอาวุธร้ายเต็มลำผลการแข่งขันเมื่อสักครู่ครับ อันดับหนึ่งนะครับ อันดับหนึ่งได้แก่เขาวงนาวา อันดับสองได้แก่หงฟ้ามหาราชเฉือนสิงห์ปทุมไปนิดเดียว
โอ้โหแสดงว่ามันนิดเดียวจริงๆฮะ
โอ้โหมันนิดเดียวจริงนะฮะ
โอ้โห
โอ้โหประมาณจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสนะฮะนิดเดียวนะฮะ
เอา แก ก็ลองคิดดูดิ1 นาที 38.78 กับ1 นาที 38.84 อ่ะ
โอ้โหเฉือนกันเสี้ยววินาทีครับ
โอ้โหนิดเดียวครับนิดเดียวครับ แม่รอสักแป๊บนะครับ
แต่อันนี้กำลังจะเชือดจะเฉือนนะครับนะประเภทยาวใหญ่เพราะนี่
ครับและยาวเล็กก็ขึ้นไปนะครับยาวเล็กยาวกลางขึ้นไปใหม่นะครับ
นี่ครับเขาวงนาวา
ขอเสียงปรบมือกับเขาวงนาวาหน่อยครับ
ไม่ธรรมดาวันนี้นั่งหัวละอเอี่ยมลึกครับ
แล้ว แม่มาแรงครับมาแรงครับรอเอี่ยมลึกครับ
เอาละครับ ตอนนี้นักกีฬากำลังตรวจคุณสมบัติอยู่นะครับนะ ในประเภทเรือยาวแล้วก็ใหญ่แล้วก็ยาว55ใบพาย
ครับขอเสียงปรบมือกับสิงห์ปทุมครับมาจากปทุมธานีครับ
นี่แหละครับไม่ธรรมดาเนาะ
ครับ ครับขึ้นไปเลยนะครับทานน้ำแล้วขึ้นไปเลยนะครับเดี๋ยวกลับสายน้ำมาอีกเที่ยวหนึ่งครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่สำคัญครับเราภาคภูมิใจครับพี่น้องชาวเรือเราดูท่วงท่าการพายของเรือแต่ละลำนะครับ จะเห็นได้ว่ามีเทคนิคใหม่ๆในประเภทของการพาย ไม่ได้ใช้แรงแขนแล้วนะครับเราใช้แรงเอว
นะครับการฝึกฝนครับ
ซึ่งเป็นอวัยวะส่วนใหญ่นะครับที่ออกแรงแล้วไม่เมื่อย
ครับขอเสียงปรบมือครับ
นะ
ให้กับเรือครับหงฟ้ามหาราชครับ
อ๋อแม่
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่ นี่นะครับนะ ทีมเรือราศีสไลคนศรีสะเกษจากเยาวชนคงแดงนะครับ ผ่านเข้ามาสู่จุดนี้ได้ถือว่าไม่ธรรมดายิ่งกว่าชัยยามิตรชัยจังหวัดอ่างทอง
ครับมาดูเที่ยวนี้ครับยาวก็ต้องใหญ่มันยากนี่ครับเข้าเทียบทุนยากครับเพราะมันยาวกับมันใหญ่ครับ <laughs> ประเภท55ใบพายเสียด้วย
เขาบอกว่าเที่ยวหยุดโลกครับในเที่ยวนี้ฮะ
เที่ยวหยุดโลกครับมาดูเจ้าแม่ประดูทองครับจะกลับคืนมาหรือไม่พบกับเรือปอนำโชคตามด้วยสอนพรายวาดเอาละครับโอ้โหสามลำนี้ครับ
ก็เรียกว่า เจ้าแม่ประดูทองนั้นตามที่ออกใน YouTube เลยในเมื่อฝีพายนะครับซึ่งเป็นทหาร พลทหารใหม่เนี่ยทำการฝึกซ้อมแค่2 อาทิตย์กับสนามใหญ่ๆอย่างนี้ฝีมือไม่ถึงครับจึงได้ดึงฝีพายทั่วทุกสารทิศมารวมอยู่ในประดูทองไม่ว่าจะเป็นทางด้านปุ้ยประดาทองหรือว่าจะเป็นทางด้านตัวเก่าตัวเก๋านักเรียนจากโคต้าทั้งหลายมาบรรจุอยู่ในประดูทอง
เต็มลำเรือครับ
ส่วนทางด้านปอปานนำโชคก็ไม่ประมาทครับส่งฝีพายรุ่นเก๋าเรียกว่าเก๋าเกมและผ่านศึกมาอย่างโชคโชนในนามของช่างหลังหนวดงาม เรือดีจากสิงห์บุรีนะครับฝีพายวันนี้เข้ามาบรรจุเต็มลำในนามของป เป้าหมายสูงสุดคือเส้นชัยอย่างเดียวครับ
สายตา
ถึงแม้จะเลื่อมกงเลื่อมรวมเป๊กกันมาแต่ว่าไม่สนแล้วเที่ยวนี้
แม่ ครับจากห่างหายไป2
สายตาจับจ้อง
ปีเต็มๆมาเจอสนามแห่งนี้ครับ ศึกเรือยาวเจ้าสายน้ำ
เจอกันเมื่อเช้ากอดโผเข้าหากัน
ใช
เหมือ่นคิดถึงกันมานาน
ใช่
แต่มาเจอชั่วโมงนี้หน้าก็ไม่มอง
สายตาทั้งสามลำครับจับจ้องที่เส้นชัย มาดูครับอันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ
นี่ฮะ
3 จะตกเป็นของใคร
นิ่งสนิทสยบความเคลื่อนไหว จิตใจไหลคลื่นดุดน้ำบ่อครับตอนนี้ นิ่งเลยฮะ
นิ่งแล้วครับ
เรียกว่าทั้งสามลำกำลังทำสมาธิกันอยู่
สมาธิ
สมาธิ
เมื่อกี้นี้ครับเป็นเรือยาวเล็กทำไปแล้วครับ เรือยาวใหญ่จะทำได้ไหมครับค่ายปอนำโชค
ลงพายแล้ว
รงพระอ้อ
ออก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 มาแล้ว
เอาละเว้ยเที่ยวนี้เรือติดอาวุธเรียกว่ามีเท่าไหร่ใส่กันหมดสัตว์กันนัวเนียนัวเนียยิ่งกว่าผัวเมียตีกันเรียกว่าต่างคนต่างงัดอาวุธมาหำหันหันหำกันแล้วว่าจะเป็นใครในเมื่อเจ้าแม่ประดูทองเอารวยเปิดไปผายตีคู่เต็มสูบมาดูที่ว่าปอนนำโชคจะเอาตัวรอดปลอดภัยดูที่ว่าทางด้านสอนพายมาจะดับความอหังการของเรือทั้งสองลำได้หรือไม่ได้เปิดไปผายตีคู่ขึ้นมาดูไม่ออกบอกไม่ได้เพราะมันนัวเนียยิ่งกว่าผัวเมียมาตีกันอยู่กลางน้ำครับพี่น้อง
ครับผ่านมาระยะเวลา 200 เมตรยังดูได้แล้วใครไปนำครับระหว่างเรือปัญญาปอนโชคกับเรือเจ้าแม่เปิดทองตามด้วยสอนไพวัฒน์ต่างคนก็ต่างเปิด หัวเปิดท้ายดูนะครับดูตาเปล่าคราวนี้ปัญญาปอนำโชคจะนำมานิดน้อยครับนำได้นำไปว่าแล้วเจ้าแม่ประดูทองไม่ท้อไม่แท้ไรขึ้นมาทันไม่ทันไม่รู้ต่างคนต่างเปิดระเบิดเถิดเทิงแล้วจ้า
เรียกว่าละลายแสงได้แสงได้หรือไม่ได้มาดูกันว่า 250 เมตรเปิดปาประไซกันครับว่าต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดต่างคนต่างล่วงต่างคนต่างเรียกว่าสาวขชากันมาดูด้วยว่าเจ้าแม่ประดูทองกองทัพเรือในนามของหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งเรียกว่าถวายชีวาเรียกว่าจะขึ้นมาแซงทันหรือไม่
สอนพายวาดบอดคอยยานเจ้าแล้วคอยยานเจ้าแล้วปล่อยโลดสองลำไปโลดสองลำมาดูที่ว่าประดูทองกับปอนนำโชคเอาด้วยใครดีใครอยู่ปอนนำโชคว่ายังไงจะนำได้ตลอดปอดทางมาเคาะเคาะเคาะไปเจ้าแม่ประดูทองเคาะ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 แล้วจะทันหรือไม่ทันตามทันไม่ทัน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 และก็ไหลเรือบอกว่าไม่ทันเว้ย
ทันไม่ทัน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  เฮือดเข้าเส้นชัย
ครับเรือเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า
ก็ยกธงตามสายตาเห็นนั่นแหละครับ
ครับ ตามสายตาไปก่อนครับต้องรอผลการตัดสินจากคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติครับ รอสักแป๊บนึงครับ
ฝากไว้ก่อนนะโอลาน
ครับเป็นยังไงครับทั้ง3รุ่นเที่ยวแรกผ่านไปครับเดี๋ยวมาดูเที่ยวกลับสายน้ำประเภทยาวเล็ก30 ใบพายยาวกลาง40 ใบพายและยาวใหญ่55 ใบพายอีกหนึ่งเที่ยวครับเที่ยวกลับสายน้ำนะครับ เที่ยวที่2ครับ รอผลการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ ระหว่างเรือปัญญาปอนำโชคเรือเจ้าแม่ประดู่ทองและเรือสอนไพรวาดนะครับ
ขออนุญาตครับใครที่เป็นเจ้าของรถโตโยตี้
บ้าครับ
ไอโตโยต้าครับนะบอใบไม้2092กรุงเทพมหานครช่วยไปขยับรถหน่อยครับป้ายแดงด้วยนะครับนะเจ้าของรถโตโยต้าบอใบไม้2092กรุงเทพมหานครป้ายแดงครับไปขยับรถนิดนึงครับ